อ่ะ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับผม สวัสดีแฟนเพจ X น้ำซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube X น้ำซิ่งด้วยนะครับ อ่ะสวัสดีกันเป็นทางการครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X น้ำซิ่งครับผม อ่ะตอนนี้เราก็หลังจากไปดู รถแมคโครมาใหม่ครับ ตอนนี้ก็เราก็ พามาอัปเดต รถ พี่วงครับ หรือว่าสามล้อคู่ใจหรือว่าหนุ่มพเนจรนะครับผม ที่เมื่อวานนี้ ได้วางเครื่องตัวใหม่นะครับ แล้วก็หาตำแหน่ง อะไรใหม่ครับ มาดูว่า พี่หวงวันนี้ทำอะไรบ้างครับวันนี้ โอ้พี่หวงทำอะไรนี่
อ๋อกำลังประกอบเครื่องครับ
กำลังประกอบเครื่อง
ครับผม
โซ่ล้อลิ้นอันนี้ได้ไหม
ตัวลิ้นใส่ได้อยู่แต่ก็ยืดอยู่นะ
ยืดใช่ไหม
ยืดอยู่
แต
แต่ก็ยังพอสตาร์ทถ้าติดถ้านั่นก็ติดได้ครับ
่ อ๋อโอ้ ใส่โซ่ล้อลิ้นแล้วเนี่ย
ใส่แล้วครับ
โอ้ พี่วงเราก็ ใส่โซ่ล้อลิ้นแล้วครับตอนนี้ครับกำลังประกอบล้างเครื่องนะครับนี่ โอ้ วันนี้ก็น่าจะเหลือแค่ตัวยึดตัวนี้นะครับทำตัวยึดแล้วก็ ไล่เชื่อม หูยึดด้านหน้าแค่นั้นเองครับก็น่าจะเสร็จ ตัดออกกี่ข้อพี่
ไม่ได้ตัดเลยครับ
ไม่ได้ตัดเหรอเท่าเดิมเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตัด ใช่เท่าเดิมสภาพเดิมแต่ว่ามัน
แต่
มันก็ยืดหน่อยนึง
แต่มันยืด ไอ้นี่ตั้งสุดอย่าง
ก็สุดแล้วครับ
อัปเดตครับวันที่สองครับเมื่อวานนี้เราก็ได้ประมาณนี้แหละ เมื่อวานครับเมื่อวานนี้ก็ไปย้ายรถเจ้าส้มลายด้วยก็ เลยได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้พี่หวงของเราก็กำลังจะทำการประกอบครับประกอบเครื่อง ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็มาช่วยพี่หวงเหมือนเดิมครับมา เชื่อมเหล็กตัวยึดใหม่นะครับแปลง แปลงตัวยึดนะครับ แล้วก็ ตัวล่างเราก็ได้แล้วเนาะ เราก็เหลือแต่ตัวนี้ครับเราจะยึดเราหาตำแหน่งอีกทีครับว่า จะยึดแบบไหนนะครับว่าจะให้มันแข็งแรงนะครับไม่ให้แบบว่า มันดิ้น เยอะ แล้วก็น่าจะทำ คิดว่าน่าจะย้ายตัวติก โซ่ใหม่ครับว่ามัน ช่วงนี้แหละเราต้องหาตำแหน่งครับว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีนะครับถ้ามาไว้ตรงนี้มัน มันใกล้เฟืองทดนะครับ เกินไปนะครับ มันต้องให้มาเตะอยู่ประมาณช่วงกลางๆนี่แหละประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เขาก็อ่า เขาแนะนำมานะว่า อ่าโซ่ลอลิ้นนะครับก็บางทีก็ เขาบอกว่าให้ไปตัดอยู่ร้านซ่อมรถอะไหล่ซิ่งอะไรประมาณนี้แหละเขาสามารถต่อได้อะไรได้แต่ แต่พี่หวงบอกด้วยว่า มันใช้ได้อยู่นะครับก็เลยไม่ได้ตัด เดี๋ยวจะมีเห็นพี่ตินบอกว่าเขาน่าจะส่งอะไหล่มาให้ครับโซ่ลอลิ้นเนี่ยแต่ไม่รู้จะยังไงเนาะ เมื่อวานนี้เราก็ทำ เชื่อมไล่เชื่อมเต็มเลยนะครับ เอาความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ผมคิดว่าแรงบิดน่าจะเยอะพอสมควรนะสองร้อยนี่ ก็ไล่เชื่อมเต็มหมดค้ำยันอะไรครับแต่ตัวหน้าแล้วก็ทำให้ดี ไหนๆก็ทำแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เหลือแค่เราจะตัดตรงนี้ออกเลย เพราะมันมีโครงเดิมครับเรามาไล่เชื่อมเต็มตัวนี้ ยึดแบบอ่าให้ดีเรามาเอากับตัวนี้ครับมายึดกับตัวนี้ อีกทีหนึ่ง มันต้องดัดแปลงครับ พี่หวงกินข้าวยังพี่
ยังครับ
ยัง
ยังไม่หิวกินกาแฟไปแล้ว <laughs> กินกาแฟตั้งแต่ตีสองตีสาม
อ๋อกินกาแฟไปแล้ว โอ้ตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามเลยนะ
วันวันนี้ตื่นไวครับ
อ๋อ
<laughs> เมื่อคืนนี้ตื่นไว คืนก่อนตื่นตีห้าคืนนี้ตื่นตีสอง
เมื่อคืนตื่นไว อืม นี่เหลือแต่ไหลเชื่อมตัวนี้ครับตัวยึดตัวหน้านะครับจะ ผมจะเชื่อมนอกเชื่อมในเลยนะ ไล่เต็มเลยครับเอาความแข็งแรงครับ ไหนๆก็ลงมือทำแล้วก็ทำให้ พี่แกดีๆไปเลย แต่สำคัญว่าอินเตอร์นี่แหละมันต้องหาที่ไว้นะ อินเตอร์ เราต้องหาที่ตำแหน่งไว้อีกทีหนึ่งครับอันนั้นค่อยว่ากันครับตอนนี้เราก็ มาทำอันนี้ให้ก่อน มายึดตัวนี้ ทำให้ดีเชื่อมพวกเชื่อมพวกอะไรแต่ผมทำให้แกครับ เผื่อพรุ่งนี้ผมไปวิ่งงานไงเดี๋ยว แกอันนี้ <laughs> ไม่ได้ในวันนี้เราไม่ได้วิ่งงานครับก็มาทำให้แกเลย วันนี้แดดออกแล้ว นี่นี่อินเตอร์ เขาให้อินเตอร์มาด้วยน่าจะเป็นตัวระบายความร้อนครับ ตัวนี้ กับกรอง มาครบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไดสตาร์ทมือเนี่ยใช้ได้หรือเปล่ามันต้องเช็คก่อน ล้างอุปกรณ์ ประกอบเครื่องครับ นี่ขายึด พี่วงบอกว่าจะใส่แบบนี้เลย มีใครเข้ามาหายัง
มีชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะที่ขี่รถเวฟเมื่อวานน่ะ
พี่ชาย
ไม่ใช่ ได้ไปที่นู่นไหม
ไปไปเห็นอยู่นู่น อ๋อนั่นมันเป็นลูกปืนบ่
ครับ มันไม่ลงล็อกแล้วมันไม่ลง ไม่ลง ไม่ยอมลง ไม่ลง ทำไมถึงไม่ลง
ไปเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ตู้เชื่อม พวกอะไรก่อนมาครับ เดี๋ยวมาเชื่อมตัวนี้ให้แก เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ไปโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ